สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมก็เดี๋ยว สอนโหลด Crows x WORST UNLIMITED นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเข้าไปที่แอป นี่เลยนะ qooapp ตัวนี้ นะครับ ก็ไปโหลดมา <coughs> นะครับผม ซึ่งจริงๆไม่ยากนะ บางคนก็ติดอันนี้หรอ ติดเวอร์ชัน เจ็ดแปดหรอ ก็ search ไปเลยครับผม Crows x WORST นะ มี crossover ด้วยนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรเราไปที่ Unlimited นะครับ นี่เห็นไหม ชื่อนี้ขึ้นมาเลยนะเนี่ยชื่อนี้ ปึ๊บ นะครับ ก็กดติดตั้งเข้าไปครับ อือฮึ อนุญาตไปลืม อ่าเฮ้ยไปไหนละ เอาไว้ Word ก็ติดตั้งไปเลยครับผม <coughs> รอมันสักครู่หนึ่ง ทำการติดตั้งให้เรียบร้อย นะฮะ <coughs> โอเค หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็ เข้าเกมได้เลยครับผมอันนี้มันแต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไม่รู้เป็นเพราะเครื่องผมหรือเปล่า ก็กดตัวนี้แท็บเข้าไปใช่ไหมครับ กดติ๊กถูกปั๊บ ปั๊บตรงนี้แล้วก็ เนี่ยมาติ๊กตรงนี้ หลังจากนั้นก็ อ่าโทษทีกดตรงกดผิดกดผิด กดตรงด้านนี้นะครับ ซึ่งก็เราให้ตั้งชื่อไปเลย นะครับ ตั้งชื่อเรา เนาะ แล้วก็ทำการโหลดอีกนิดหน่อย นะครับ โหลดเสร็จแล้วก็เข้าเล่นได้เลย นะครับแค่นี้เอง นะครับ ไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น นะครับ นะสำหรับผมก็ไม่ได้ใช้ วี พี เอ็น นะ เข้าเล่นได้เลย แต่สำหรับคนอื่นถ้าใครเข้าไม่ได้ก็ลอง วี พี เอ็น ก่อนก็ได้ นะฮะ สักครู่หนึ่ง นะเป็นไง เจอโฮเซนกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ ฮานะนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับผมมาลองดูนะครับผมโหลดใน Q Q App เนาะ นะฮะก็ ประมาณนี้